หมดยุคแล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นกระดูกสันหลังเสื่อมกระดูกสันหลังเคลื่อนและอ่อนแอออกกำลังกายไม่ได้เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงมากขึ้นและบอกลาอาการเจ็บอาการปวดนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
วัยอย่างแม่ต้องการกล้ามเนื้อและโปรตีนค่ะ ซึ่งแม่มีตัวช่วยนะคะ DeDOSE ทริโอเบนโปรตีน โปรตีนจากไข่ขาว ถั่วเหลือง โปรตีนจากพืช แล้วยังเสริมด้วยวิตามินดี แคลเซียม โคเอนไซม์ คิว เท็น และไฟเบอร์ด้วยค่ะ
อืมสดชื่นรสชาติดี
พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนสนใจเติมโปรตีนให้กับกล้ามเนื้อ แอดเลย DeDoctor
สวัสดีครับหมอเฟรมชวนฟิตนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อในตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ต่อยอดมาจากสองตอนก่อนหน้านี้กับซีรีส์ขยับแก้เคลื่อนขยื่นแก้เสื่อมนะครับที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาปวดหลังกระดูกสันหลังเสื่อมกระดูกทับเส้นกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับให้ได้ฝึกในการออกกำลังกายและเรียนรู้กับตัวเองกันแล้วในตอนนี้นะครับหลายๆท่านส่งข้อความกันมาว่าต้องการพัฒนากล้ามเนื้ออย่างจริงจังมากขึ้นนะครับนั่นเองก็จะเป็นเหตุผลนะครับว่าซีรีส์ตอนที่สามนี้เราจะทำเกี่ยวกับการพัฒนากล้ามเนื้อที่สำคัญมากที่สุดอันดับหนึ่งของคนที่มีปัญหานี้นะครับนั่นก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางและกล้ามเนื้อรอบกระดูกสันหลังทั้งหมดนะครับเพื่อหวังว่าท่านออกกำลังกายในวันนี้นะครับไม่ยากเกินไปแต่เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อพัฒนาความแข็งแรงนะครับบอกลากับอาการเจ็บอาการปวดแล้วมาต้อนรับให้กับความแข็งแรงใหม่ๆของเรานะครับถ้าพร้อมกันแล้วมั่นใจเราไปด้วยกันเลยครับ มาครับพ่อพ่อแม่แม่วันนี้มีอยู่สองส่วนนะครับนั่นก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเหมือนเดิมเลยและเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับหลายคนยืดอย่างเดียวไม่ยอมสร้างอันนี้ท่านก็ได้แต่ประโยชน์ไม่เต็มที่นะครับหรือหลายคนสร้างไม่ยอมยืดอันนี้เช่นเดียวกันประโยชน์ก็ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเรามาออกแบบโปรแกรมให้มีทั้งการยืดและการสร้างเพื่อให้ทุกท่านได้ประโยชน์อย่างครบถ้วนนะครับมามาเริ่มที่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อมัดแรกกันครับทุกท่านนะครับค่อยๆนอนลงไปเลยอันนี้จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังนะครับทุกท่านทำกันเป็นอยู่แล้วนะครับมาวันนี้เราทำไปด้วยกันพร้อมกันเลยนะครับงอเข่าขึ้นมา อ่าเอามือสอดใต้ขาแล้วค่อยๆกดลงไปเบาๆให้รู้สึกว่าหลังของเรายืดคลายนะครับให้รู้สึกสบายสิบห้าวินาทีไปครับ ท่านี้เชื่อว่าคนที่เป็นอาการปวดหลังหรือคนติดตามซีรีส์ทำกันอยู่แล้วเป็นประจำทำทุกวันนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับทำไปด้วยกันตลอดนะครับการยืดเหยียดต้องทำทุกวันเพื่อให้เกิดการคลายของกล้ามเนื้อและจัดแนวกระดูกสันหลังนะครับ อ่าสลับข้างกันบ้างครับมา มือสอดใต้ขานะครับค่อยๆกดเข้ามาเบาๆไปครับไม่เกร็งนะครับอย่าให้รู้สึกว่าหลังของเราเกร็งหลายๆท่านมาบอกว่าทำแล้วเจ็บแต่พอตรวจดูนะครับก็บอกว่ามีการเกร็งนะครับไม่ได้เป็นการยืดเหยียดที่ถูกต้องใจเย็นๆทำช้าๆนะครับทำให้ถูกต้องก่อน ไป ต่อไปนะครับสองขากันบ้างสอดใต้ขาแล้วกดเข้าไป อ่า สบายมากเลยครับ โอเค ค่อยๆวางขาลงช้าๆนะครับ อ่า ท่าต่อไปนะครับ สอดใต้ขา เหยียดขึ้นไป สิบห้า วินาที ยืดแข้งยืดขากันนะครับ โอ้ สบายมากครับ อ่า สลับกันนะครับ อีกรอบหนึ่ง ไป โอเค งอขาลงนะครับ ต่อไปยืดกล้ามเนื้อก้นกันหน่อยนะครับ ไขว้ขามา เอามือสอดใต้ขาครับ ค่อยๆกดเบาๆ ให้รู้สึกตึงเล็กน้อย ให้รู้สึกอย่างสบายนะครับ ไม่เจ็บนะครับ สิบห้า วินาทีเลย หลายๆท่านทำบ่อยๆแล้วแทบจะมาสอนกันได้เลยนะครับ อ่า อย่าเพิ่งเบื่อท่าเก่าๆนะครับ ท่าเก่าแต่เราทำซ้ำบ่อยๆ นั่นแปลว่าท่านั้นดีสำหรับตัวท่านนะครับ อ่า สลับข้าง ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ อึ๊บ ยกขาขึ้นมา ทำให้ถูกต้อง สิบห้า โอเค อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านค่อยๆลุกขึ้นมานิดนึงนะครับ ตะแคงก่อนก็ได้ จะได้ลุกได้ง่ายๆนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำในท่านี้นะครับ ทุกท่านค่อยๆคุกเข่าเล็กน้อยสำหรับคนที่ไหวนะครับ อ่า เอามือวางไว้นะครับ เอามือวางไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตหลังของผมดีๆนะครับ หลังของผมจะไม่แอ่นนะครับ ทุกท่านต้องห้ามแอ่นนะครับ สำหรับคนที่มีอาการหลังเสื่อมหลังเคลื่อน เวลาที่ท่านแอ่นท่านจะเจ็บได้นะครับ ตั้งหลังของเราให้ตรงก่อนนะครับ คอของเราตรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก้มศีรษะเบาๆ พร้อมกับโค้งหลังนะครับ โค้งหลัง อืม จะรู้สึกว่ามีการยืดมากๆเลยนะครับ ค้างไว้ สิบห้า วินาที อันนี้เรียกว่าท่า แคทคาว นะครับ แต่หลายๆคนอาจจะทำในท่าที่แบบมีการแอ่นด้วย มีการโค้งด้วย อ่า แต่สำหรับคนที่เป็นหลังเสื่อมหลังเคลื่อน ผมแนะนำว่าทำแค่โค้งนะครับ ไม่ต้องแอ่นนะครับ อ่า แล้วก็กลับมาครับ เงยหน้าเบาๆ ทำหลังกลับมา ไม่แอ่นนะครับ ไม่แอ่น นะ อีกรอบหนึ่งครับ ฝึกท่านี้บ่อยๆครับ ก้มศีรษะเบาๆ โค้งหลังครับ โค้ง สำหรับท่านี้เองนะครับ ก็จะช่วยในคนที่มีภาวะโพรงสันหลังตีบนะครับ อ่า ท่านก็จะได้รับการยืดกล้ามเนื้อที่ถูกต้อง อ่า โอเคครับ ค่อยๆ เงยศีรษะเบาๆ ตั้งหลังให้ตรง เยี่ยมมากครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ขอให้ทุกท่านลองสังเกตเตียงของท่านสักนิดนึง เอาให้เตียงของเรามีความแข็งสักเล็กน้อย หรือว่าจะเป็นวางบนพื้นปูเสื่อโยคะก็ได้นะครับ แต่ว่าหากเตียงนุ่มไปหลายท่านก็จะทำท่าได้ไม่ค่อยถูกต้อง ก็พยายามลองหาเตียงที่แข็งๆหน่อยนะครับ อย่างอันนี้ก็พอได้นะครับ อ่ะ มาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับ เรานอนหงายกันครับ อึ๊บ อ่า นอนหงายก่อน หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกท่านค่อยๆงอเข่านะครับ สองข้างเข้ามานะครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะให้ทุกท่านใช้หมอนมาวางไว้นะครับ บริเวณระหว่างขา แล้วหนีบไว้ด้วย ลักษณะแบบนี้ เราจะมาเสริมกล้ามเนื้อก้นกันก่อนนะครับ วิธีการก็คือ อ่า หนีบไว้นะครับ ด้านหลังของเราให้ตรงนะครับ แล้วค่อยๆยกก้นขึ้นไป เวลาที่เรายกก้นขึ้นไปนะครับ ให้เข่าสะโพกและหัวไหล่ของเราเป็นเส้นเดียวตรงนะครับ สิ่งที่ทำให้หลายท่านมีอาการเจ็บคือหลายๆท่านทำเร็วเกินไป รวมไปถึงหลายๆท่านยกแอ่นมากเกินไปนะครับ เหยียดขึ้นมาให้เป็นเส้นตรงพอแล้วนะครับ ไม่แอ่นค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ไปพร้อมกันนะครับ การที่เราหนีบหมอนลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นการช่วยในการใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ท่านก็จะได้ประโยชน์มากขึ้น สำหรับมือใหม่หลายๆท่านสามารถลองฝึกทำนะครับ แล้วลองสังเกตดูว่าบริเวณแกนกลางบริเวณท้องของเรามีการเกร็งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่า ค่อยๆยกลงเบาๆ ทำทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ไปพร้อมๆกันเลย ครั้งที่สองครับ ค่อยๆนะครับ หนีบก่อน ยกขึ้น อึ๊บ นี่ท่านลองจับก้นดู ก้นของท่านก็จะมีการเกร็งตัวอยู่ ดูที่ท้องก็จะมีการเกร็งท้องนะครับ ถูกต้องและเยี่ยมมากนะครับ สำหรับคนที่เป็นกระดูกสันหลังเสื่อมหลังเคลื่อนนะครับ ผมก็แนะนำว่าพยายามลองทำแบบค้าง ไม่ต้องใช้จำนวนครั้งมากๆก็ได้นะครับ แต่ว่าเน้นให้เราค้างนานหน่อย ให้มีการพัฒนา มีการเกร็งกล้ามเนื้อที่ดี เวลาที่ท่านทำไม่ถูกท่าบ่อยๆ ท่านอาจจะเจ็บได้ แต่ถ้าท่านทำจำนวนน้อยๆ แต่ค้างนานๆ ก็จะเป็นการปลอดภัยสำหรับตัวท่านมากขึ้นนะครับ โอเค ค่อยๆลง หายใจเข้า หายใจออก อีกสามครั้งนะครับ ระหว่างที่เราทำ แน่นอน ดูการหายใจของเราไว้นะครับ ไม่กั้นหายใจเด็ดขาด ถ้าหากกั้นหายใจก็จะทำให้ท่านมีการเกร็ง มีการเบ่งมากจนเกินไป นั่นไม่ส่งผลดีเลยนะครับ หายใจเข้าสบายๆ หายใจออกสบายๆ แล้วก็ลองเอาจิตใจของเราไปสัมผัสกับกล้ามเนื้อของเรานะครับ ว่ากล้ามเนื้อของเรามีการขยับตัวเกร็งตัวดีหรือเปล่า ตอนนี้เราเจ็บเราปวดหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เจ็บไม่ปวดก็ทำไปด้วยกันเลย ค่อยๆลงนะครับ สามแล้วครับ อ่า พักแป๊บนึง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ไป รอบที่สี่ครับ ยก อึ๊บ เป็นเส้นตรงไว้ ไม่แอ่น ไม่ต้องดันแรงจนเกินไป หลายๆคนอาจจะถามว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเส้นตรงนะครับ ถ้าหากว่าท่านทำบ่อยๆ ท่านก็จะพอทราบ หรือถ้าหากว่าท่านทำใหม่ๆนะครับ ท่านอาจจะลองหาคนมาช่วยดูช่วยจับท่านก่อน หรือทำข้างกระจก เพื่อท่านจะได้สังเกตท่าของท่านก่อน อันนี้ท่านก็จะได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ โอเค วางลงครับ สุดท้ายนะครับ หนีบไว้ อึ๊บ ไป หายใจเข้าออกสบายๆโอเค ค่อยๆหย่อนก้นลง โอ้ เยี่ยมยอดเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห รู้สึกกล้ามเนื้อเริ่มทำงานนะครับ ต่อไปท่าที่สองนะครับ ทุกท่านนอนหงายเหมือนเดิมเลยครับผม อ่า ต่อไปนะครับ เราจะพยายามเอามือของเราสอดไว้ที่บริเวณใต้หลังของเราก่อนนะครับ ดันหลังออกไปนะครับ ดันหลังให้มือแนบกับพื้นนะครับ เราจะรู้สึกว่ามีการเกร็งบริเวณท้องของเรานะครับ แล้วก็มีเชิงกรานของเรามีการบิดหมุนไปทางด้านหน้านะครับ อ่า ถูกต้องแล้ว ตอนที่แล้วนะครับ เราให้ทุกท่านฝึกแล้วกับการค่อยๆยกขาขึ้น ลง ขึ้น ลง ตอนนี้เองนะครับ ขอเสริมกันหน่อยนะครับ ทุกท่านลองยกแขนขึ้นมาทางด้านบนครับ แล้วให้ทุกท่านค่อยๆยกขาขึ้นมาทีละข้าง ช้าๆนะครับ ก็วางลง ยกขาขึ้น ช้าๆ แล้วก็วางลง สิ่งที่ทุกท่านต้องสังเกตคือหนึ่งหลังของเราพยายามคิดไว้เสมอว่าเราต้องกดให้แนบพื้นนะครับ อย่างที่สองก็คือตอนที่เรายกขาขึ้นมา ให้เรารู้สึกว่ามีการเกร็งของบริเวณท้องของเรา นี่คือความรู้สึกที่ดีมากๆ ลง ยกขึ้น แล้วก็ลงนะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกัน สิบ ครั้ง สำหรับคนที่ฟิต เราลุยกันเลย ช้าๆ ได้ผาเล่มงามนะครับ สอง ลง สาม สี่ ขอให้ทุกท่านระลึกไว้เสมอว่าเราต้องทำช้าๆนะครับ ถ้าหากว่าเราทำเร็ว แรงมันจะไปลงที่หลัง แทนที่เราจะทำแล้วสบายนะครับ เราจะทำแล้วกลายเป็นเจ็บแทน อันนี้ไม่เอานะครับ เราต้องแข็งแรงไปด้วยกัน เก้า สิบ เยี่ยมยอด วางลงครับ พักแขนสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวท่านอาจจะเมื่อยได้ อ่า หายใจสบายๆ พักสัก สามสิบ วินาที ระหว่างนี้เราฝึกการหายใจไปด้วยก็ได้นะครับ การหายใจทบทวนตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านหายใจเข้าลึกๆท้องป่อง หายใจออกยาวๆนะครับ ให้ท้องแฟบแล้วก็ดันหลังให้แนบกับพื้น อ่า นี่ก็เป็นการพยายามใช้การหายใจแบบเป็นการบำบัดอาการปวดหลังอาการหลังเสื่อมนะครับ ฝึกหายใจอย่างนี้บ่อยๆ ฝึกหายใจให้เป็นนิสัย นั่นก็แปลว่าท่านรักษาตัวเองทุกลมหายใจเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นว่าท่านทำท่านก็จะได้ประโยชน์มากๆนะครับ มา รอบที่สอง ยกแขนขึ้นมาก่อน ปึ๊บ ยกขาขึ้นมาทีละข้าง ดันหลังให้แนบพื้นด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ามกั้นหายใจนะครับ หายใจสบายๆ ถ้ากั้นหายใจคุมไม่ได้ ร้องเพลงเลยครับ ร้องเพลงจะเป็นการควบคุมการหายใจของท่านได้ด้วย สิบ โอเค พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกท่านแข็งแรง เดี๋ยวเราทำทั้งหมด สาม เซตนะครับ สาม เซต อ่า พักสักแป๊บหนึ่ง ฝึกการหายใจ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบนะครับ มา โอเค พร้อมกันแล้วนะครับ อีกเซตหนึ่ง ยกแขนขึ้นมา ยกขาทีละข้าง แค่ตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะครับ ดันหลังให้แนบพื้นด้วย ห้ามลืม ห้ามลืม โอเค อ่า พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่สามนะครับ เราจะเรียกท่านี้ว่าท่า Dead Bug วิธีการก็คล้ายๆเดิมเลย เริ่มจากทุกท่านค่อยๆนอนอยู่บนเตียงเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่นอนทำท่าเมื่อกี้อยู่แล้ว ก็ยังไม่ต้องลุกขึ้นมานะครับ นอนไปเลยนะครับ วันนี้เรานอนยาวๆนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราค่อยๆยกขาขึ้นมาทีละข้าง กดหลังให้แนบกับพื้นก่อนนะครับ ฝึกจากท่าที่แล้วเรามั่นคงมั่นใจแล้ว ทีนี้ยกสองข้างครับ อ่า แล้วเอามือชูขึ้นมาเหมือนเดิม ตอนนี้นะครับ กล้ามเนื้อของเรากำลังเกร็งมากๆเลยนะครับ ให้เราหายใจเข้าออกสบายๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับ ค้างเอาไว้เลย อันนี้เป็นการฝึกให้เกิดความมั่นคงที่กระดูกสันหลังของเรานะครับ ก็จะทำให้กระดูกสันหลังของเรามั่นคงมากขึ้น ทุกคนเข้าใจดีอยู่แล้วว่าภาวะกระดูกสันหลังเสื่อม ก็จะทำให้กระดูกสันหลังของเรามีการเคลื่อนไหวมากกว่าปกติ นั่นก็แปลว่าสิ่งนั้นมันเป็นการหลวมนะครับ ทำให้เรามีโอกาสบาดเจ็บได้ง่าย เพราะฉะนั้นเองเสริมสร้างความแข็งแรงไว้ เสริมสร้างความแข็งแรงไว้เถอะครับ โอเค ค่อยๆวางลงนะครับ วางลงทีละข้างช้าๆ จะได้ไม่เจ็บ พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอา สาม เซตนะครับ อยากให้ทุกท่านแข็งแรงมากๆ วันนี้มีทั้งหมดแค่ สี่ ท่า ขอท่าละ สาม เซตให้เราสบายใจว่าวันนี้เราแข็งแรงมากๆนะครับ พร้อมนะครับ รอบที่สอง ยกขาขึ้นมาทีละข้าง ลักษณะแบบนี้ ชูแขนขึ้นมา อ่า หลังของเราจะโค้งนิดๆนะครับ เกร็งท้องไว้ สามสิบ วินาที ระหว่างนี้หายใจเข้าออกสบายๆ ใครไม่ไหว ยี่สิบ วินาทีก็พักก่อนได้นะครับ เอาตามความแข็งแรงของท่าน แต่หวังว่าเราจะไปได้ยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆครับ โอเค ค่อยๆวางขาลงครับ อ่า เป็นยังไงครับ รู้สึกว่าเซตที่สองมันเร็วขึ้นไหมครับ นั่นแปลว่าท่านแข็งแรงขึ้นนะครับ แต่ใครรู้สึกว่าช้าลงก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเท่าที่ท่านไหวก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ กล้ามเนื้อมันสร้างได้ครับ ผมชอบนะครับ เวลาออกกำลังกายบนเตียงแบบนี้ เราไม่ต้องเปลี่ยนท่าบ่อยๆนะครับ ค่อยๆฝึกไป เป็นการออกกำลังกายที่ง่ายมาก จะเห็นว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายมันไม่ได้ยากนะครับ สิ่งที่ยากก็คือตอนเริ่มนะครับ ถ้าเราเริ่มออกกำลังกาย เริ่มเปิดคลิปดูแล้ว หวังว่าทุกท่านจะไม่ได้ยากที่จะทำต่อจนจบ มาอีกเซตหนึ่งครับ ยกขาขึ้นมาทีละข้าง ยกแขนขึ้นมาครับ สามสิบ วินาทีเอง ไปพร้อมกันครับ ยังไม่กั้นหายใจนะครับ หายใจสบายๆ อย่าลืม สำคัญที่สุดแล้วคือการกั้นหายใจ โอเค ค่อยๆวางขาลงครับ โอ้โห ทีละข้าง สุดยอดเลย <coughs> ต่อไปท่าสุดท้ายกันแล้วนะครับ ท่านี้ขอเปลี่ยนอิริยาบถกันบ้าง ทุกท่านเวลาเปลี่ยนท่านะครับ ค่อยๆตะแคงช้าๆ อย่ารีบนะครับ อ่า ตะแคงขึ้นมาก่อน การเปลี่ยนท่านะครับ ก็ค่อยๆทำ ต่อไปเป็นท่าที่สี่ ขอมาอยู่ในท่าคว่ำกันบ้าง เหมือนตอนที่เรายืดตอนแรกนะครับ สังเกตอย่างแรกนะครับ ทุกท่านพยายามโค้งหลังนิดหน่อยนะครับ หรือว่าทำให้หลังของท่านตรงไว้ พยายามอย่าให้หลังของท่านแอ่นนะครับ อ่า นี่คือสิ่งที่สำคัญของคนที่เสื่อม ห้ามแอ่น ตั้งหลังให้ตรงไว้ แขนของเรามั่นคง กางไว้สองข้าง ขาของเรากางไว้สองข้าง หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆนะครับ ถ้าเราไหว เหยียดขาขึ้นมาเบาๆ แล้วก็วางขาลง เหยียดขาไปด้านหลังเบาๆ แล้วก็วางขาลงนะครับ สิ่งที่สำคัญเลย สังเกตว่ามีอาการเจ็บหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านมีคนดูแลก็ลองดูว่าหลังของท่านแอ่นหรือเปล่านะครับ พยายามยันเกร็งตัวของเราให้หลังของเราอยู่นิ่งที่สุดนะครับ แล้วก็วางให้หลังของเรานิ่งที่สุด ถ้าแอ่นอย่างนี้ผิดนะครับ ไปทำอย่างนี้ผิดเลยนะครับ ไม่ทำอย่างนี้นะครับ อ่า เหยียดขาเบาๆ หลังกับตัวตรงไว้ แล้วก็วาง พร้อมนะครับ ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง พร้อมแล้วเราไปด้วยกัน ตั้งหลังให้ตรง เกร็งตัวไว้ อย่าให้หลังเคลื่อน ยันขาออกไปเบาๆ หนึ่ง สลับขา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ ลงมานั่งพักสักแป๊บหนึ่งก็ได้ หายใจเข้า หายใจออก สบายๆ สำหรับท่านี้เองนะครับ เราเรียกว่าท่า Bird Dog ก็ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำ จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัดนะครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่สำคัญมากๆ อาจจะดูยากนะครับ ลองทำเท่าที่เราทำไหวก่อน หรือเรียนรู้วิธีการทำดูเป็นประจำ ให้เราเข้าใจวิธีการทำก่อน หลังจากนั้นค่อยๆฝึก ค่อยๆทำนะครับ ท่านี้เองก็จะได้ประโยชน์มากๆสำหรับทุกท่านเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่เซตที่สองครับ ไป เริ่มจากกางแขนให้มั่นคง กางขาให้มั่นคงนะครับ หลังจากนั้นเตะขาไปด้านหลัง เกร็งตัวไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค โอเค พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ ใครไหวเท่าไหร่ทำเท่านั้นนะครับ ใครอยากแข็งแรงก็ทำทั้งหมด สาม เซต ใครไม่ไหวเริ่มเซตหนึ่งทำ ห้า ครั้ง สิบ ครั้งก่อน ให้เราค่อยๆมีการพัฒนาของกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าการออกกำลังกายนอกจากจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวในวันนี้แล้ว ถ้าหากว่าใครอาการเจ็บอาการปวดลดลง มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อก้นที่มักจะมีปัญหาตามมาจากปัญหาของกระดูกสันหลังนะครับ มาเซตสุดท้าย ไปด้วยกันครับ ก่อนที่เราจะบอกลากันสำหรับวันนี้ ตั้งแขนให้ตรง ยันช้าๆ อึ๊บ หนึ่ง พยายามเกร็งตัวไว้อย่าให้ตัวเคลื่อนนะครับ สิบ โอเค โอเค จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทำได้ทำไม่ได้ชอบไม่ชอบยังไง มีอุปสรรคปัญหาอะไร สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านรู้สึกว่าท่านแข็งแรงมาถึงจุดนี้แล้ว ก็อยากให้ทุกท่านมีความมั่นใจ แล้วก็มีกำลังใจที่เราจะพัฒนากล้ามเนื้อของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอเน้นย้ำเรื่องความสำคัญเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามกระดูกของท่านมีปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามข้อต่อของท่านมีปัญหา กล้ามเนื้อของท่านจะเป็นตัวที่จะมาช่วยได้นะครับ อย่าปล่อยให้กล้ามเนื้อของท่านสูญสลายหายไปนะครับ แต่กลับมาทำกล้ามเนื้อของท่านให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ อย่าลืมให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ครบด้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าท่านคิดว่าคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์อยากให้คนที่ท่านรักได้ฝึกออกกำลังกายแบบเดียวกับท่าน หรือออกกำลังกายไปพร้อมๆกันกับพวกเราหมอชวนฟิตนะครับ ก็ส่งต่อคลิปวิดีโอนี้ไปให้คนที่ท่านรักได้ออกกำลังกายร่วมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่มขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขฟิตไปด้วยกัน แข็งแรงไปด้วยกัน และเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงทุกส่วนไปด้วยกันตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปใจตั้งใจ